นี่ไงเสื้อ
เนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยว
เออเสื้อก็โอเคนะ เอาป่ะ
ปกติ
เอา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 
ปกติใส่ไซส์ M เหรอ
โอ ทีเอ็ม
L
หนูใส่
อันนี้มันไซส์อันนี้ไซส์มันเล็ก
L L ก็รัดปะ
L ไม่รัดลูกลองใส่ได้
อืม เอาสีขาวก็ได้ครับเอาอันนี้
เอาใส่เลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เฮงๆนะคะ
ครับ
เลยค่ะ
ครับ
นี่ ของที่ซื้อให้กันก็ เสื้อค่ะเป็นแบบว่าเสื้อหัวหินเสื้อคู่อย่างนี้ตอนแรกหนูนึกว่าพี่เขาอาจจะซื้อจิ้งจกให้หนู <laughs> เพราะว่า พี่เขาเหมือนเห็นเห็นหนูเห็นว่าหนูอยากได้จิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเกิดมายังไม่เคยเจอผู้ชายซื้อจิ้งจกให้เลย <laughs> อย่างเงี้ย
แค่สบตาของฉันแล้วเราจับมือไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบาย จะเปิดใจให้เธอรู้ ให้เธอมั่นใจว่า I love you
ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกัน